สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้มีโอกาส ได้ทำการจัดมุมของต้นเคราฤาษี กับ โครงลวดแขวนต้นเคราฤาษีในแบบต่างๆที่ผมเคยทำแชร์ไอเดียไว้ใน ช่อง YouTube และ Facebook Fanpage เกษตรอินเฮาส์นะครับ ก็เลยนำหลายๆแบบที่เคยทำไว้นะครับมาจัดมุมไว้ตรงบริเวณที่นั่งเล่นหน้าบ้านอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้นะครับ มีเพื่อนหลายๆท่านเคยถามว่าที่บ้านผมเป็นสวนหรือเป็นอะไรทำไมถึงตั้งชื่อว่าเกษตรอินเฮาส์นะครับจริงๆแล้วที่บ้านผมไม่ได้เป็นสวนแต่อย่างใดนะครับก็แค่เป็นบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งนะครับแต่ผมชอบในการปลูกต้นเคราฤาษีนะครับแล้วก็ได้มีโอกาส ทำไอเดียต่างๆในการทำโครงลวดแขวนต้นเคราฤาษีลงในช่อง YouTube แล้วก็ในแฟนเพจนะครับ ก็เลยมีเพื่อนๆหลายท่านอยากให้ผมทำโครงลวด ขายนะครับผมก็เลยได้มีโอกาสได้ทำโครงลวดเป็นโครงลวดบางแบบนะครับไม่ได้ทุกแบบที่ผมทำลงในช่องนะครับเพราะว่าบางอย่างก็ผมก็ไม่สามารถจะทำขายได้นะครับบางอย่างมันก็ติดเรื่องของ การขนส่งหรืออะไรประมาณนี้นะครับก็คือมันใหญ่เกินไปหรือผมไม่สะดวกในการทำในแบบ ที่มันยากเกินไปก็คือว่ามันไม่น่าทำขายครับพูดเอาง่ายๆเลยนะครับก็เลย ได้รับทำเป็นบางแบบนะครับอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับที่เพื่อนๆเคยเข้ามาสั่งใน แฟนเพจนะครับก็ นั่นแหละครับก็เลยเป็นที่มาที่ว่า ชื่อช่องของผมนั้นมันไม่เกี่ยวกับ สวนแต่อย่างใดนะครับก็คือเป็นเหมือนกับว่าผม ปลูกต้นไม้เล็กๆในบ้านนะครับก็คือเป็นพวกต้นกล้วยไม้บ้างต้นชวนชมบ้างนะครับแล้วก็เป็นต้นบอนไซเล็กๆที่ผมหัดทำอยู่นะครับ แล้วหลักๆก็คือจะเป็นต้นเคราฤาษีเนี่ยแหละครับที่ผมจะปลูกไว้เยอะหน่อยนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมี โอกาสได้ถ่ายคลิปสั้นๆมา ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ ของมุม ของต้นเคราฤาษีบริเวณหน้าบ้านของผมนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆหลายๆท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่องของผมนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรืออยากจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับที่แขวนต้นเคราฤาษีแบบไหนก็สามารถทักไว้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ